สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming พบกับรายการคนปากเบี้ยวพี่นนท์นะครับ หายไปนานมากตั้งแต่ติดเครื่องมือข้างล่างแล้วอะไรนั่นใช่ไหม ประมาณตอนนั้นน่าจะแบบจัดฟันไปแล้วเดือน2เดือนสิ 2-3 เดือนตอนนี้มาประมาณผมจะเล่าถึงช่วงประมาณเดือนที่8ของการจัดฟัน8นิดๆของการจัดฟันที่เห็นอันนี้มันไม่ใช่นะอันนี้คือแบบว่าปีกับ8เดือนแล้วแต่ว่าผมจะพูดถึงตอนที่เพิ่งจัดมา8เดือนก่อนนะครับในช่วงตอนที่4ที่คุณผู้ชมดูไปแล้วกับตอนที่5ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยหน้าผมมันไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาหน้าผมอันเดิมขึ้นมาให้ดูที่เคยถ่ายไว้ในช่วงนั้นนะครับ ระหว่างตอนที่4กับตอนที่5เนี่ยมันไม่ค่อยได้มีอะไรแตกต่าง ผมทำอะไรเหมือนเดิมหมดเลย คุณผู้ชมเห็นตอนที่4ผมทำบทอาหารอะไรแบบนั้นคือผมก็ทำแบบนั้นมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งหลังจัดฟันมาได้ประมาณ8เดือนก็ไปหาหมอหมอก็จะเริ่มกรอหินรองฟันออกแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นข้างซ้ายที่ว่ามันมีปัญหาที่ว่าผมต้องเคี้ยวฝั่งนี้อย่างเดียว เขากรอหินรองฟันให้มันลงไปหน่อยนึงเพื่อให้มัน balance ซ้ายขวากันได้ทีนี้พอมัน balance ซ้ายขวากันผมจะมีพื้นที่ในการเคี้ยวได้มากขึ้น มันจะไม่ใช่แค่หิน2ก้อนนั่นแหละไอตัวที่มันเป็นฟันกรามอื่นๆเนี่ยมันจะ เริ่มเข้ามาใกล้กัน มันยังไม่ได้แบบกัดกันลงพอดีมันใกล้กันมาก เหลือช่องนิดนึงแต่การเหลือช่องแบบนี้มันทำให้เคี้ยวอาหารที่มันชิ้นนุ่มๆใหญ่ๆหน่อยได้อย่างเช่นเนื้อไก่ที่มันเป็นไก่ต้มอะไรแบบนี้หรือว่าไก่ทอดที่ลอกหนังออกหมดผมยังคงกิน KFC อยู่จะยอมไม่กิน KFC ไปจนผ่าตัดเสร็จเหรอฝันไปเถอะผมก็เลาะส่วนที่กรอบออกก็ได้นะครับแล้วก็กินปกติเวลากิน KFC ผมใช้มือหมดเลยนะกินไก่ทอดกินเฟรนช์ฟรายฉีกใช้มือกินอร่อยอร่อยมากแต่ว่าพอมันมาเป็นกรณีอย่างนี้ผมก็ต้องใช้ช้อนส้อมแทนส้อมมีดแทน แล้วมันจะต้องใช้เวลานานกว่าปกติเพราะผมต้องหั่นแบบในรูปนี้เลยเฟรนช์ฟรายนี่ผมต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนหน้านี้ก็จะเป็นชิ้นละ ประมาณข้อนิ้วก้อยอะครับนิ้วผมยาวด้วยสิ ประมาณ1นิ้วของไม้บรรทัดอะ1นิ้วหรือว่านิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้ต้องหั่นทีละเท่านั้นแล้วค่อยๆกัดเข้าไป ขบเข้าไปทีละหน่อยหน่อยนึงอันไหนที่มันเป็นเฟรนช์ฟรายที่กรอบที่มันแข็งก็ผมต้องปิดฝาไอ้ปิดกล่องมันไว้ให้มันนิ่มก่อนอะ แล้วก็มากินตอนนิ่มๆให้มันแบบได้รสชาติช่วงนั้นมันก็ แก้ขัดไปได้บ้างเนาะแต่ว่าถ้ากรอบๆมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะแต่มันเลือกไม่ได้ทำไงได้ใช่ปะก็อย่างไก่ทอดผมก็ต้องลอกหนังทิ้งแล้วก็กินแต่ไอตัวเนื้อข้างในถามว่าแล้วทำไมไม่กินสูตรไก่นุ่มมันไม่อร่อยอะ ไก่ Hot and Spicy มันอร่อยกว่า <laughs> ก็เลยกินแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเอาเนื้อไก่จิ้มซอสแล้วก็กินตาเราก็จ้องไปที่ตัวหนังไก่ทอดที่เราแบบโอ้โหอยากจะกินมันมากเลยทีเด็ดของ Hot and Spicy มันอยู่ที่ตรงนั้นผมก็อยากกินมากแต่ว่ากินไม่ได้นะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรมันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะกินแล้วมันก็ยังรู้สึกมีความสุขเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมกินอย่างนี้ไม่ได้พอมาเริ่มกินได้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยเรา เรากินได้แล้วเว้ยนี่คือ KFC ที่เราเคยห่างหายไปนานแล้วเราใฝ่ฝันมันว่าอยากจะกินมันได้กินอีกแล้ว แม้ว่าจะเป็นแค่นิดเดียวก็ยังดี เคยไหมเวลาเราขาดน้ำหวานไปนานๆแล้วเราได้กินแค่จิบเดียวแล้วรู้สึกโอ้โหหวานชื่นใจเหมือนกันเลยอันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าปัญหาก็คือผมก็ยังคงจะกัดอะไรไม่ขาดอยู่ดีคือตัวชิ้นใหญ่เนี่ยมันยังพอจะกินได้บ้างมันก็นิ่มๆพอเรากัดได้ประมาณนึงปุ๊บเคี้ยวได้ประมาณนึงเนี่ยเราก็จะลิ้นบี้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 เหมือนเดิมเหมือนทฤษฎีเทคนิคอาหารบดที่ผมกินก็ลิ้นบี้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 แล้วก็กลืน อันนี้ผมเล่าย้อนมาตอนช่วงประมาณเดือนที่8ของการจัดฟัน พอเดือนที่9เนี่ยในเมื่อช่วงเดือนที่8ผมเริ่มกินได้เยอะผมก็ลองหลายอย่างกินอาหารหลายแบบแต่มันต้องเป็นนิ่มๆเนาะอย่างเบอร์เกอร์ก็กินได้นะที่มันเป็นเนื้อไก่หรือว่าหมูบดหรือว่าเนื้อวัวบดอะไรเงี้ยเขากินได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นเหนียวๆใหญ่ๆเงี้ยผมก็ยังไม่ค่อยได้อยู่ดีนะครับ ก็ในช่วงนั้นผมก็จะพยายามลองหลายๆแบบในเมื่อมันกินได้เยอะขึ้น อาหารมันก็เริ่มเข้าไปทั่วถึงฟันเรา ด้วยความที่ว่าการจัดฟันมาเนี่ย เราไม่สามารถแปรงฟันได้สะอาดหรือว่าเราไม่สามารถแปรงฟันได้ทั่วเหมือนตอนที่เรายังไม่จัดเพราะว่ามันติดเครื่องมือนู่นนี่นั่นแปรงจัดฟันมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็ทำได้ในระดับหนึ่งเราก็ไม่ได้ดูแลทั่วถึงอะไรที่ดีพอ หินปูนก็เริ่มขึ้นนะครับมันก็จะพอกเต็มไปหมดเลยเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราดูไม่เป็น แล้วเราคิดว่าเราทำความสะอาดดีแล้วนะแต่มันก็ยังมีอยู่เว้ยหมอฟันบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันพอกขึ้นมามากกว่าปกติ เราจะต้องขูด เราก็ต้องแกะลวด เอาออกเอาลวดออก บนเอาหมดเลยแต่ว่าไอตัว บร็อกเก็ตที่มันเป็นโลหะที่ติดอยู่ตามฟันเนี่ยไม่เอาออกนะเขาเก่งเนาะเขาก็ยังเอาไว้ตรงนี้ได้แล้วก็ขูดเฉพาะตรงที่มันเป็นเนื้อฟันอ่ะขูดออกไปขูดหินปูนไปเรื่อยแล้วร่องฟันอะไรพวกนี้นะครับหมอฟันอีกคนหนึ่งที่ขูดหินปูนทักฮันเน่แบบนี้แปลว่า ไม่ได้ใช้แปรงซอกฟันนะเด็แปรงกระจุกกับแปรงซอกฟันนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ อ่ะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้แปรงกระจุกก่อน แปรงกระจุกมันจะเป็นอันนี้มันใช้ไปเยอะแล้วมันก็เลยบี้ไปข้างหนึ่งนะจริงๆมันจะต้องเป็นแบบเป็นกระจุกขึ้นมาก้อนเดียวฟูฟูขึ้นมานะครับฟูขึ้นมาก้อนเดียว ฟูขึ้นมาก้อนเดียว นั่นแหละ แล้วก็ตัวแปรงซอกฟันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มันจะมี2หัว จะเป็นรุ่นทรงกระบอกบางๆอันนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระหว่างฟันอะไรแบบนี้แต่สำหรับคนจัดฟันเขาจะให้ใช้เป็นตัวที่เป็นต้นสน มันจะใหญ่ๆข้างล่างแล้วก็ตรงปลายๆมันก็จะเริ่มเล็กลง แบบนี้นะครับคล้ายๆแปรงล้างขวดนมอะไรอย่างนี้นะแต่อันนี้มันเป็นแปรงซอกฟันนะครับอันนี้แปรงกระจุกใช่ไหมก็ ไม่โฟกัสมันไม่ได้ auto focus อะเนาะมันก็ต้องดูเอาเองประมาณนี้ไอตัวนี้ก็ใช้แค่แปรงตัวที่เป็นต้นสนจริงๆผมก็บอกหมอแล้วว่าผมก็ใช้นะแต่ว่าพอใช้ไปรู้สึกว่ามันใช้เวลานานผมก็เลยแบบแปรงส่งๆไปงั้นน่ะ แล้วตัวนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็นึกว่ามันแค่แปรงตรงร่องผมก็ สมมตินะตอนนี้มันติดลวดเยอะยังไงดีวะ เงี้ยเอาตามร่องฟันอะสมมติว่านี่คือร่องฟันใช่ไหม นี่ฮะผมก็สอดเข้าไปใต้นี้แล้วก็ขัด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 แล้วเอาออก หมอบอกไม่ได้ มันต้องแปรงระหว่างฟันด้วยก็คือตรงนี้ด้วยมองกล้องด้วยมันทำยากมากแล้วตอนนี้ผมมีการใช้ลวดมัดฟันข้างหน้าด้วยนิดหน่อยมันเลยจะแปรงลงไปยากมันต้องทำด้านในแล้วอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะสาธิตไม่ได้แต่หลักการก็คือว่าปกติแล้วที่ผมทำพลาดนะผมทำแค่ตรง สอดเข้าไปแล้วก็ ไถตรงร่องเฉยๆแต่ว่าเขาบอกไม่ได้แค่นั้นไม่พอเราจะต้องทำตรง คือพอเราระหว่างสอดระหว่างลวดเข้าไปเนี่ย แล้วก็ขัดข้างๆของ bracket ด้วย เช่นเดียวกันพอเสร็จปุ๊บก็ข้างอีกข้างหนึ่งข้างขวาของ bracket นะอีกของอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจไหมคือสอดเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ชิดข้างหนึ่งขัดไอ้ข้างๆของไอ้ bracket ตัวนั้นแล้วก็ไปข้างหนึ่งขัดของไอ้ตัวนั้นเนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็ขัดตรงผิวฟันที่อยู่แถวๆนั้นด้วย ข้างๆมันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาออกล้างน้ำทำต่อซี่หนึ่งร่องหนึ่งร่องหนึ่งไปเรื่อยๆจนครบส่วนในแปรงซอกฟันนี่ ก็ทำให้มันละเอียดกว่าเดิมหน่อยผมแปรงรีบไปใช่ไหมก็ต้องแบบให้มันละเอียดกว่าเดิมก็ ปัดข้างบน ไปเรื่อยๆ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 ให้ครบปัดข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆปัดข้างในฟัน ซี่ฟันข้างในอะไรเงี้ยข้างบนล่างให้หมดต้องทำให้มันละเอียดขึ้นใจเย็นหน่อย2อันนี้ใช้เวลานานมากเลยนะที่ผมทำมานะผมรัดขั้นตอนให้เลยสรุปให้เลยนะ2อันเนี้ยใช้เวลานานมากเพิ่มการแปรงฟันเพิ่มเวลาการแปรงฟันจาก เดิมก็นานมากแล้วก็กลายเป็นแบบจากครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยนะค่อยๆแปรงเนี่ยแล้วถ้าขัดฟันอีกอ่ะผมก็เลยยังไม่ขัดฟันด้วยเพราะว่าคือด้วยความที่ฟันผมมันเป็นแบบมันติดกันตั้งแต่ก่อนจัดฟันมาแล้วมันก็แบบเบี้ยวบูดเบี้ยวบูบี้ไปนู่นไปนี่มันติดกันเวลาเรายัดไหมเข้าไปมันแบบ มันจะไปเบียดบาดก็เลยยังไม่ทำผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแบบจัดไปให้มันเข้าที่เข้าทางอะไรอย่างงี้พอมันดีขึ้นเราค่อยจัดอีกทีเราค่อยขัดอีกทีนึงอะไรเงี้ยช่วงนี้มันก็แบบยิ่งจัดฟันมันต้องใช้ไหมขัดฟันของคนที่จัดฟันด้วยมันก็จะยิ่งยากกว่าปกติอีกเพราะมันต้องแบบแทงไอตัวอะไรแข็งๆเข้าไปก่อนแล้วก็แบบทำนี่แล้วนี่ทำนี่โอ้โหไม่งั้นทั้งวันน่ะกว่าจะเสร็จนะครับก็เลยเราต้องทำงี้ทุกวันโอ้ไม่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นก็เลยแบบข้ามไปก่อนแล้วกันนะลองดูก่อนว่าใช้แปรงกระจุก แปรงซอกฟันที่หัวเป็นต้นคริสต์มาสนะต้นสนนะแล้วก็ตัวที่เป็นแปรงสำหรับคนจัดฟันอีกทีหนึ่ง ที่ผมทำผมจะใช้ แปรงกระจุกก่อนคือปัดด้านบนให้ทั่วปัด เขาเรียกว่าอะไรบนของ bracket ฟันบนล่างของ bracket ฟันบน แล้วก็บนของล่างล่างของล่างถูกป่ะแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆปัดด้านในอ่ะด้านในฟัน แล้วก็ข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ยเสร็จแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้แปรงตรงระหว่างฟันแล้วก็ข้างๆตรงขอบ bracket ฟันแล้วก็ผิวฟันแถวๆนั้นที่แปรงปกติเข้าไม่ถึงแล้วก็แบบค่อยๆสไลด์ขึ้นลงค่อยๆสไลด์ขึ้นลงตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ข้างในนะผมสอดไม่ได้ตอนนี้เพราะมันโดนมัดลวดไว้ เข้าไปแล้วก็ขาดออกมา เอ๊ะเดี๋ยวมองกล้องไปด้วยมองหน้าจอโปรแกรมไปด้วยมันจะคนละด้าน ผลที่ได้คือดีขึ้นนะ ผมทำความสะอาดฟันได้ดีขึ้นแล้วก็หมอไม่ได้ทักนะครับ ก็แปลว่า2อันนี้ช่วยได้นะครับสำหรับเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของแบบนัดเข้าไปแล้วเขาก็จะเปลี่ยนลวด ตัวลวดของ ที่ผมจัดฟันเนี่ยมันก็จะมีลวดเริ่มตั้งแต่ลวดอ่อน เขาจะเรียกว่าลวดอ่อนนะคือลวดที่มันยังพอดัดได้อยู่ตัวฟันมันยัง ไม่พร้อม คือด้วยความที่ฟันผมไม่เคยจัดมาก่อนในชีวิตเลย มันก็จะแข็งแรงมาก คือไอ้เบี้ยวๆนั่นแหละคือมันเป็นเบี้ยวๆที่แข็งแรงมากไม่เคยมีอะไรไปยุ่งกับมันเลยมันก็จะอยู่อย่างนั้นแข็งแรงมาก พอเราเอาลวดไป ดัดมันเราก็ต้องเริ่มจากไม้อ่อนก่อนก็ค่อยๆดัดเบาๆให้มันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีมันก็จะเริ่ม เปลี่ยนแปลงของมันให้มันแบบกระตุ้นมันก่อนค่อยๆมันจะเป็นโลหะลวดแบบอ่อน เสร็จแล้วเขาก็จะเพิ่มขนาดของความแข็งของลวดมากขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็ยังเป็นลวดอ่อนอยู่นะก็จะเพิ่มเรื่อยๆแบบฟันบนจัดมาก่อนฟันล่างก็จะมีการเพิ่มที่ นำฟันล่างไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอปรับตรงนี้ให้มันหนาขึ้นนะพอไปถึงสักพักนึงมันก็จะมีการเริ่มเปลี่ยนขั้น ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงที่ผมเล่าอันนี้หรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นอีกงวดนึงที่ผมจะเล่าในตอนต่อไป แต่มันประมาณนี้แหละที่มันจะมีการเริ่มเปลี่ยนบ้างคือเปลี่ยนจากลวดอ่อนเป็นเริ่มแข็งแล้วนะ จะเริ่มมีการออกแรงให้ฟันมันเริ่มเข้าที่มากขึ้นแล้วแต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นคือผมไม่แน่ใจเดือนอะแต่มันก็แล้วแต่หมอนะเราก็แค่เข้าไปนอนอ้าปากแล้วก็ทำความสะอาดฟันให้ดีอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญของการเตรียมตัวอะไรขนาดนั้นก็คือหมอจัดอะไรมาก็อย่างนั้นแหละนะครับให้อะไรมาก็ทำตามนั้น ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับในตอนนี้ที่หายไปนานขออภัยด้วยที่เป็นอย่างนี้นะครับตอนแรกผม ก็อยากจะทำต่อเนื่องแต่ว่าเรารู้แล้วว่าแบบมันผ่านมาโอเคเดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4มันยังเหมือนเดิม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 อยู่ผมก็เลยคิดว่าจะทำไปทำไมวะวิดีโออัปเดตมามันก็เรื่องเดิมเรื่องเดิมเรื่องเดิมเงี้ย ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวรอให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันชัดเจนผมค่อยทำวิดีโอแล้วพอจะทำแบบนั้นก็แบบโอ้ไม่ว่างติดงานนู่นนี่อีกก็เลยจดไว้โน้ตไว้เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังรู้สึกตัวอีกทีนึง <laughs> ปีกับ8เดือนกว่าจะได้กลับมาทำน่าจะพอเห็นภาพบ้างแต่ว่าไอตัว time lapse ที่ผมบอกว่าผมจะถ่ายทุกวันไอ้ทุกอาทิตย์ทุกคืนวันอาทิตย์ผมจะถ่าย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 ผมยังคงถ่ายอยู่นะแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเอามารวมแล้วก็ปรื๊ดให้ดูเราจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงนะครับ วิดีโอนี้เอาแค่นี้ก่อนผมเตรียมเนื้อหามาหลายหัวข้อเดี๋ยวเราจะต้องรีบพูดกันก่อนที่ผมจะผ่าตัดเฮ้ยผมจะผ่าตัดแล้วเหรอใช่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าทยอยไปนะก็ดูอันนี้ไปก่อนดูแบบตามเนื้อเรื่องถ้าเราดูตอนที่1 2 3 4มาตอนที่5นี้ยังไม่ใช่ยังเป็นเรื่องของการปรับอาหารเริ่มกินได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่าอ่ะค่อยๆดูไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เก็บไอ้นี่ก่อน